เรามี ข้อมูลเป็นแบบไม่แจกแจงความถี่ตรงนี้ หาค่าเฉลี่ยเราก็เอา เก้า บวก เก้า บวก สิบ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 เอ็ด ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะได้ ห้าสิบเก้า บวกเข้าด้วยกันทั้งหมด หก ค่า หาร หก ก็ได้ค่าเฉลี่ยออกมา เก้าจุดแปด นะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนเทคนิคการคำนวณใหม่ เก้า บวกกัน สอง ครั้งได้ สิบแปด มีค่าเท่ากับ เก้า คูณ สอง ไหม สิบ บวกกัน สาม ครั้งได้ สามสิบ มีค่าเท่ากับ สิบ คูณ สาม ไหม งั้นค่าคงที่บวกกัน n ครั้งจะมีค่าเท่ากับ n คูณค่าคงที่ตัวนั้นนะคะ อันเทคนิคการคำนวณตรงนี้ก็คือเราเอาค่าข้อมูลคูณจำนวนที่ซ้ำออกมาก่อน สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง ก็ สิบเอ็ด เสร็จแล้วรวมเข้าด้วยกันทั้งหมด ก็เป็นการรวมค่าข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันนั่นเอง อันซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ ห้าสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นจากสูตรค่าเฉลี่ยที่เราดูไปเมื่อกี้นะคะ สูตรค่าเฉลี่ยที่ดูไปเมื่อกี้ x bar เท่ากับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ หารซิกมา f ตรงนี้ มันยังคงเป็นไปตามนิยามค่าเฉลี่ยทุกประการ นิยามค่าเฉลี่ยบอกว่าเราต้องบวกค่าข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วเราจะบวกกันทีละค่าอย่างนี้ หรือเปลี่ยนเทคนิคการคำนวณโดยเอาค่าข้อมูลคูณจำนวนที่ซ้ำออกมาก่อน แล้วค่อยบวกเข้าด้วยกันก็ได้นะคะ อันตรงนี้เปลี่ยนแค่เทคนิคการคำนวณ มันเป็นไปตามนิยามค่าเฉลี่ยทุกอย่างนะคะ ผลรวมความถี่ทั้งหมดก็ช่องความถี่ตรงนี้รวมเข้าด้วยกัน หก นะคะ ก็คือจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมด มันก็จะเหมือนฝั่งนี้แหละนะคะ เก้าจุดแปด อันนี้ตรงนี้ถ้าถ้าถ้าเขียนสูตรของตรงนี้สูตรเป็นยังไงคะ ข้อมูลแต่ละค่าบวกเข้าด้วยกันก็คือซิกมา x หาร n นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นสูตร คราวนี้เราไปที่ข้อสอง ไปคำนวณข้อสอง ก็เลียนแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ ข้อมูลก็คือ x ความถี่ก็คือ frequency ข้อสองเราคำนวณ median ไว้ ได้ห้าใช่ไหมคะ โหมดได้ โหมดได้เท่าไหร่คะ ข้อสอง โหมดได้สี่อ่ะ คำนวณ mean ต่อ คำนวณค่าเฉลี่ยต่อนะคะ อันก็คือ อ่า คำนวณตามตัวอย่างตรงนี้ได้เลย เอาค่าข้อมูลคูณความถี่นะคะ ข้อมูลหน้าตาแบบนี้คือไม่แจกแจงความถี่ใช่ไหมคะ ไม่แจกแจงความถี่ ตรงนี้มีความถี่ก็คือข้อมูลแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม ข้อมูลแต่ละชั้นมีค่าเดียวก็ ungroup data นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น group data ถามว่ายังคงเป็นสูตรนี้ไหมที่จะใช้ในการคำนวณค่าเฉลี่ย ถ้าข้อมูลเราจัดเข้าด้วยกันเป็นช่วง เก้า ถึง สิบเอ็ด นะคะ อย่างเช่น สิบสอง สิบสี่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด อันกรณีข้อมูลเราเป็น group data ตรงเนี้ย
หาค่ากึ่งกลาง
อืม ยังคงเป็นสูตรนี้ แต่ว่า x ต้องเป็นอะไรคะ
ค่ากึ่งกลาง
เป็นค่าจุดกลาง ค่ากึ่งกลางนะคะ อันการคำนวณเหมือนตัวอย่างนี้ทุกประการ เพียงแต่เราต้องหาค่าจุดกลางออกมาก่อนนะคะะไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ จะเป็น Group Data หลักการคำนวณเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คำนวณเองนะคะ สูตรเหมือนเดิมนะคะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ หารซิกมา F เพียงแต่ x นี้เป็นค่าจุดกลางนะคะ อันค่าจุดกลาง mid point หรือค่ากึ่งกลางแทนด้วย x ตรงนี้ ลืมหรือยังคำนวณยังไง เอาหัวท้าย ขีดจำกัดล่าง ขีดจำกัดบนบวกกันหารสอง หรือใช้ค่าขอบเขตก็ได้นะคะ อันค่าจุดกลางชั้นแรกเป็น สอง ชั้นที่สองล่ะคะ ห้าบวกเก้า สิบสี่ หารสอง เป็น เจ็ด อีกวิธีหนึ่ง เอาอันตภาคชั้นบวกเข้าไปเรื่อยๆ อันตภาคชั้นเราเป็นเท่าไหร่คะ ห้า ชั้นติดกันลบกันนะคะ มันอาจจะใช้อันตภาคชั้นบวกเข้าไปเรื่อยๆก็ได้ อ่ะ ลองคำนวณต่อนะคะ พอได้ค่าจุดกลางเสร็จ ก็เอาค่าจุดกลางที่เราแทนด้วย x คูณกับช่องความถี่ ก็ทดมาที่ช่องนี้ ผันการคำนวณจะเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ พอได้คอลัมน์ x คูณ x ก็บวกลงมา จะได้ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ซิกมา f ผลรวมความถี่ทั้งหมดก็คอลัมน์ความถี่นี้บวกเข้าด้วยกัน
สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด
สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ค่าจุดกลางชั้นที่สองเป็นเท่าไหร่คะ
เอ้ย
เจ็ด ถัดไป อันตภาคชั้นเป็นห้า เราบวกเข้าไปเรื่อยๆก็ได้ หารสิบสองบวกห้าก็สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสอง คอลัมน์ค่าจุดกลางกับคอลัมน์ความถี่คูณเข้าด้วยกัน ก็มาที่คอลัมน์ x คูณ x หก เจ็ดคูณแปด สิบสองคูณสิบสอง สิบเจ็ดคูณห้า ยี่สิบสองคูณสอง เสร็จแล้วก็รวมเข้าด้วยกันก็จะได้ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ สามสามห้า นะคะ ตัวหารคือผลรวมความถี่ทั้งหมดได้เท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบ นะคะ ค่า mean median mode เวลาเราคำนวณออกมาจะต้องไม่เลยช่วงค่าข้อมูลของเรา อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ค่าข้อมูลเราต่ำสุด ศูนย์ สูงสุด ยี่สิบสี่ คำนวณค่าเฉลี่ยได้ ห้าสิบ เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าคำนวณผิดนะคะ ทีนี้ถ้าเราเราอยากจะคาดว่ามันจะใกล้เคียงค่าไหน ก็ตรงไหนความถี่สูงสูง ตรงนี้ความถี่สูงสุดใช่ไหมคะ ค่า สิบ ถึง สิบสี่ ตรงนี้จะมีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการหาตัวแทนข้อมูลก็คือจะบอกเราว่าศูนย์กลางข้อมูลอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้น mean mean median mode เป็นการหาตัวแทนข้อมูล เพราะฉะนั้นค่ามันก็จะต้องอยู่ใกล้ๆกับค่าที่มีจำนวนมากๆนะคะ อัน mean median mode เวลาเราคำนวณออกมาก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ สิบถึงสิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นการคาดคำตอบนะคะ ว่า mean median mode ค่าจะประมาณเท่าไหร่ อันเวลาเราคำนวณออกมาถ้ามันห่างไกลจากที่เราคาดไว้ ก็เราอาจจะคำนวณผิดนะคะ คราวนี้เราไปที่ข้อสาม ข้อสาม ที่เราคำนวณ median ไว้ สิบสอง โหมดไว้ สิบสอง อ่ะให้คำนวณ mean ต่อ mean จะได้ สิบสอง หรือเปล่า ลองคำนวณดูนะคะ ลืมหรือยังข้อสามหน้าตาเป็นไง ข้อสามที่เป็น group Data นะคะ ที่โจทย์ให้ความถี่สะสมมาตรงนั้นนะคะ เราอย่าหลงเอาช่องความถี่สะสมมาคำนวณนะคะ ต้องเป็นช่องความถี่นะคะ ต้องเป็นช่องความถี่ อันบางคนเอาความถี่สะสมมาคำนวณก็มี อ่ะ ลงมือคำนวณเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่ อ่ะ หลักการคำนวณก็ตามตัวอย่างนี้ หาค่าจุดกลางออกมาก่อนนะคะ แล้วก็คูณช่องความถี่ตอบเท่าไหร่คะ สิบสอง นะคะ mean median mode เราจะเห็นว่าเท่ากันคือ สิบสอง มีใครยังไม่ได้มั่ง ได้ทุกคนหรือยังค่าเฉลี่ยที่เราคำนวณผ่านมาทั้งหมดนะคะ เป็นค่าเฉลี่ยแบบไม่ถ่วงน้ำหนัก เดี๋ยวเราไปดูค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนะคะ ตัวกลางเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักหรือค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนะคะ Weighted Arithmetic Mean ใช้ในกรณีที่ข้อมูลแต่ละค่ามีความสำคัญไม่เท่ากันนะคะ น้ำหนักจะแทนด้วย W นะคะ ก็มาจากคำว่า weight ตรงนี้แหละนะคะ แต่เดิมเราคำนวณค่าเฉลี่ยแบบไม่ถ่วงน้ำหนักที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือข้อมูลแต่ละค่าสำคัญเท่าๆกัน แล้วก็จับบวกกันเลยนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนค่าข้อมูลทั้งหมด อันนี้คือไม่ถ่วงน้ำหนักนะคะ ทีนี้ถ้าถ่วงน้ำหนัก หลักการคำนวณจะต้องทำยังไงนะคะ ค่าข้อมูลแต่ละค่ามันจะมีน้ำหนักของมันอยู่ อันข้อมูลค่าไหนสำคัญมาก โดยทั่วไปค่าน้ำหนักก็จะมีค่ามากนะคะ น้ำหนักเราแทนด้วย W นะคะ อันนี้สมมุติว่า เอ็กซ์ หนึ่ง มีน้ำหนักเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ก็เอาน้ำหนัก เอา เอาค่าข้อมูลคูณน้ำหนักของมันนะคะ เอ็กซ์ สอง น้ำหนักเป็น ดับเบิลยู สอง นะคะ ค่าข้อมูลแต่ละค่าคูณน้ำหนักของใครของมันนะคะ เอ็กซ์ เอ็น สมมติว่าน้ำหนักเป็น ดับเบิลยู เอ็น เอาค่าข้อมูลแต่ละค่าคูณน้ำหนัก แล้วผลคูณที่ได้บวกกันนะคะ ส่วนตัวหารคือผลรวมของน้ำหนัก ก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง ถึง ดับเบิลยู เอ็น หน้าตานี้เราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมงั้นเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ซิกมาช่วย ได้ว่าไงคะ ตัวเศษก็คือซิกมา W คูณ x นะคะ ตัวส่วนก็คือซิกมา W นะคะ อันตัวเศษก็คือซิกมา W I X I I ตั้งแต่หนึ่งถึง n ตัวส่วนก็คือซิกมา W I I ตั้งแต่หนึ่งถึง n ถ้าไม่ใส่ตัวห้อยตัววิ่งก็เขียนสั้นๆเป็นซิกมา W X หารซิกมา W การคำนวณเกรดเฉลี่ยของเรานะคะ เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันการคำนวณเกรดเฉลี่ย เคยคำนวณหรือยัง เกรดเฉลี่ยตัวเองอะเคยคำนวณแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปให้คำนวณเกรดเฉลี่ยเองนะคะ การหาเกรดเฉลี่ยนะคะ เป็นตัวอย่างหนึ่งของการคำนวณค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก อันนี้อาจารย์สมมตินะคะ เรียนสามวิชา ภาษาอังกฤษ แคลคูลัส สถิติ เกรด C ก็คือสองใช่ไหมคะ A เป็นสี่ B สามนะคะ คราวนี้ตัวหน่วยกิตนี้จะบอกความสำคัญ หรือความหนักเบาของวิชา บางวิชาเนื้อหาไม่หนักมาก วิชาพละเงี้ย เขาก็ให้หน่วยกิตเป็นหนึ่ง วิชาแคลคูลัสบางหลักสูตรเนื้อหาหนักมาก ก็หน่วยกิตเป็นสี่ก็มีนะคะ อันนี้อาจารย์สมมตินะคะ ว่าหน่วยกิตเป็นสาม สอง หนึ่ง งั้นตัวหน่วยกิตตัวนี้จะบอกความสำคัญก็คือน้ำหนัก อันตัวหน่วยกิตสามนี้ถ้าเราแทนด้วยสัญลักษณ์สามก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง สองก็คือ ดับเบิลยู สอง หน่วยกิตหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู สาม นะคะ ส่วนเกรดที่เราได้ก็คือค่าข้อมูลตรงนี้ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม หารหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก สูตรที่ให้ไปเมื่อกี้ก็คือ ซิกมา ดับเบิลยู เอ็กซ์ หาร ซิกมา W อ่ะเราลองคำนวณเองนะคะ x ก็คือค่าข้อมูลที่ค่าเกรดที่เราได้นะคะ W ก็คือหน่วยกิต อ่ะลองคำนวณเลยว่าได้เท่าไหร่
แปดสาม
เวลาให้คำนวณไม่ไม่ต้องลอกตัวโจทย์นะคะ ตัวโจทย์นี้เดี๋ยวเราไปตามในเน็ตได้นะคะ ให้ให้คำนวณเลย สองจุดแปดสามไหม สองจุดแปดสามนะคะ อันเกรดที่เราได้คูณหน่วยกิต อันตัวเกรดก็คือ สองนะคะ คูณหน่วยกิตสามวิชาแรก คราวนี้แคลคูลัสสี่คูณสองนะคะ สถิติเกรดที่ได้สาม น้ำหนักก็คือหนึ่ง หน่วยกิตเป็นหนึ่งนะคะ ผลคูณที่ได้นี้บวกกันนะคะ ตัวหารคือผลรวมของน้ำหนักก็คือหน่วยกิตไม่ได้หลงเอาตัวค่าข้อมูลมาเป็นตัวหารนะคะ ต้องเป็นผลรวมของน้ำหนักก็คือสามบวกสองบวกหนึ่ง อันเกรดเฉลี่ยตรงนี้ก็ได้ สองจุดแปดสาม ถ้าเราเรียนเทอมถัดไปนะคะ ก็มา คำนวณต่อได้เลย ก็จะได้เกรดเฉลี่ยสะสม พันตรงนี้เราอาจจะเก็บไว้นะคะ เทอมนี้เก็บไว้ เก็บไว้ แล้วก็เทอมถัดไปก็มาคำนวณต่อ ก็จะได้เกรดเฉลี่ยสะสม ถัดไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกรณีข้อมูลมีค่าผิดปกตินะคะ อันนี้จะให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับกรณีข้อมูลมีค่าผิดปกติ เราลองดูว่าข้อมูลที่อาจารย์ให้ตรงนี้นะคะ ค่าไหนผิดปกติ สองพัน เพราะอะไรคะ ต่างจากข้อมูลส่วนใหญ่ไปเยอะมากนะคะ อันค่าผิดปกติก็คือค่าที่มันต่างจากข้อมูลส่วนใหญ่ไปมากๆนะคะ ค่าผิดปกติอาจจะเป็นค่าสูงผิดปกติ ถ้ามีค่า ห้าสิบ โผล่มาก็จะถือว่าค่าต่ำผิดปกตินะคะ ให้เราทบทวนการหา mean median mode อีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลตรงนี้เป็นแบบไม่แจกแจงความถี่ อ่าลองทบทวนนะคะ หา mean median mode มัธยฐานฐานนิยมค่าเฉลี่ย ค่าตรงกลางพอดีไม่มี ก็ใช้สองค่ากลางที่อยู่ร่วมกันบวกกันหารสอง ได้มัธยฐาน มัธยฐานเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ฐานนิยมหาง่ายสุดเลย ห้าร้อยห้าสิบ ค่าที่มีความถี่สูงสุดนะคะ ค่าเฉลี่ยก็เอาแปดค่านี้บวกกัน หารแปดได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มัธยฐานฐานนิยมและค่าเฉลี่ย เป็นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นวิธีการหาตัวแทนข้อมูล เวลาเราหาตัวแทนข้อมูลออกมา ค่าข้อมูลนั้น ค่าที่เป็นตัวแทนนั้น ควรจะมีค่าใกล้เคียงข้อมูลส่วนใหญ่ ถูกไหม เราลองพิจารณาซิว่าอันไหนที่ไม่น่านำไปใช้หาตัวแทนข้อมูล ค่าเฉลี่ยเพราะอะไรคะ มันต่างจากข้อมูลส่วนใหญ่ไปเยอะมากนะคะ งั้นเวลาที่เราหาตัวแทนข้อมูลนะคะ ตัวแทนข้อมูลที่ดีควรจะมีค่าใกล้เคียงข้อมูลส่วนใหญ่นะคะ งั้นถ้าเราค่าเฉลี่ยไปให้ไปสรุปให้คนอื่นดู เขาก็เข้าใจว่าข้อมูลส่วนใหญ่เจ็ดร้อยกว่า ถูกไหมคะ งั้นถ้าเอาไปตัดสินใจไปวางแผนทำอะไรก็อาจจะผิดพลาดเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ งั้นมัธยฐานฐานนิยมใช้ได้ไหม ได้ ใกล้เคียงกับข้อมูลส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะคะ กรณีที่ข้อมูลมีค่าผิดปกติ ค่ามีน ค่าเฉลี่ยจะถูกกระทบอย่างมาก ก็คือจะถูกดึงไปทางด้านค่าผิดปกติ ทีนี้ถ้ามีค่าต่ำผิดปกติเป็น ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะคะ เวลาคำนวณมีนก็จะถูกดึงไปทางด้านค่าต่ำ ในทางปฏิบัติบางทีเขาอาจจะตัดค่าผิดปกติไปนะคะ แล้วก็เอาที่เหลือมาเฉลี่ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ค่ามัธยฐาน มีเดียนฐานนิยมโหมด ค่าเฉลี่ยมีนเนี่ย เอาไปใช้กับข้อมูลประเภทไหนได้มั่งนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณเป็นไงคะ ค่าเป็นตัวเลข เอ้ย ปริมาณตัวเลข เชิงคุณภาพเป็นตัวอักษรนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า mean median mode นำไปใช้กับข้อมูลประเภทไหนได้มั่ง สองประเภทนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยใช้ได้กับข้อมูลเชิงปริมาณไหม ได้ ก็ตัวอย่างที่ผ่านมาเราก็คำนวณค่าเฉลี่ยนะคะ ใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพได้ไหม ไม่ได้ งั้นเราต้องนึกถึงนิยามก่อน ค่าเฉลี่ยบอกว่าให้รวมค่าสังเกตทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตัวอักษรมาบวกเข้าด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ ฐานนิยมใช้ได้กับข้อมูลเชิงปริมาณไหม ได้ เชิงคุณภาพล่ะ ได้ อ่ะ ลองตอบคำถามตรงนี้ เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อน ถามว่าเพื่อนอยู่บ้านหรืออยู่หอพัก อยู่บ้านหนึ่งคน อยู่หอพักสิบสี่คน ฐานนิยม หอพักนะคะ มีใครตอบฐานนิยมเป็นสิบสี่ไหม ค่าข้อมูลคือบ้านกับหอพัก คือเราไปเก็บข้อมูลจากเพื่อน เพื่อนจะให้คำตอบบ้าน หอพัก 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 ใช่ไหมคะ อันนั้นคือค่าข้อมูล ค่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด ก็คือค่าฐานนิยมนะคะ อันโหมดตัวนี้ก็คือหอพัก ส่วน สิบสี่ นี้คือความถี่ ความถี่นะคะ ตรงนี้คือค่าข้อมูล อันนี้เป็นข้อดีของฐานนิยมนะคะ ใช้ได้กับข้อมูลเชิงคุณภาพ อ่ะมัธยฐานล่ะคะใช้ได้กับข้อมูลเชิงปริมาณไหม ได้ ใช้ใช้ได้กับข้อมูลเชิงคุณภาพไหม มัธยฐานต้องเอาค่าข้อมูลมาเรียงแล้ว ค่าที่อยู่ตรงกลางเป็นมัธยฐานบ้านกับหอพักเรียงค่าได้ไหม ไม่ได้นะคะงั้นตัวอักษรเรียงค่าไม่ได้ก็หามัธยฐานไม่ได้นะคะใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพไม่ได้ คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง mean median mode นะคะ ข้อข้อสามที่เราคำนวณ mean median mode ได้สิบสอง ฮิสโตแกรมถ้าเราไปสร้างนะคะ ข้อนี้ฮิสโตแกรมที่เราถ้าเราไปสร้างมันจะได้เป็น ลักษณะ สมมาตรนะคะจะเป็นรูประฆังสมมาตร ถ้าเราปรับเป็นเส้นโค้งความถี่นะคะจะเป็นรูประฆังสมมาตร ทีนี้ถ้าใครไปสร้างฮิสโตแกรมตรงนี้แล้วสูงขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าไงคะฮิสโตแกรมแท่งสูงขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเราเอาช่องความถี่สะสมมาสร้างฮิสโตแกรมต้องใช้ความถี่นะคะแกนตั้งจะเป็นความถี่นะคะ อันนี้ลองไปสร้างดูกราฟจะเป็นอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่าง mean median mode นะคะ เส้นโค้งความถี่ที่มีลักษณะสมมาตรเป็นรูประฆังคว่ำสมมาตรตามข้อสามนะคะถ้าเรากลับไปสร้างนะคะ ค่า mean median mode จะเท่ากัน จะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของกราฟเมื่อกี้ข้อสามเราคำนวณ mean ก็ได้สิบสอง median ก็ได้สิบสอง mode ก็ได้สิบสอง ก็คือข้อสามนั้นเส้นโค้งความถี่ถ้ามีลักษณะเป็นรูประฆังคว่ำสมมาตรค่า mean median mode จะเท่ากันเหมือนที่เราได้คำนวณมานะคะนั้นอย่าลืมว่าเส้นโค้งความถี่มาจากอะไรคะปรับมาจากฮิสโตแกรมอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเส้นโค้งความถี่เป็น แบบเบ้ล่ะคะ mean median mode จะเท่ากันไหม จะไม่เท่ากันเดี๋ยวมาดูว่า mean median mode จะอยู่กันยังไงนะคะ ข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาเวลามาสร้างเส้นโค้งความถี่มันก็จะมีรูปร่างได้ หลายแบบตามแต่ตัวข้อมูลที่เราได้มานะคะอาจจะได้รูประฆังสมมาตรอย่างนี้นะคะหรือ เบ้ก็ได้เส้นโค้งความถี่มีลักษณะเบ้ เบ้ก็คือ skewness ตัวนี้นะคะ เบ้มีกี่แบบ สอง รูปซ้ายนี้เบ้ไหนคะ วิธีการจำนะคะ หางยาวทอดไปทางไหนก็เรียกเบ้ทางนั้น อันนี้เบ้ซ้าย อันนี้เบ้ขวา หางยาวทอดไปทางขวา เบ้ขวานะคะ คราวนี้ เรามาดูว่าค่า mean median mode มันจะอยู่กันยังไง ตรงนี้เป็นค่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้คือค่าอะไรคะ เป็นนิยามของค่าอะไร ค่าข้อมูลตรงนี้มีความถี่สูงสุด อันนี้คือนิยามของ โหมด เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้คือค่าโหมดนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ให้ดูตัวอย่าง ข้อมูลที่มีค่าผิดปกติ ค่ามีนจะถูกกระทบนะคะ เพราะฉะนั้นค่ามีนจะถูกดึงไปทางด้านค่าผิดปกติ ข้อมูลส่วนใหญ่มีค่าอยู่บริเวณนี้ ความสูงของกราฟก็คือจำนวนจำนวนค่าข้อมูลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าข้อมูลแถวนี้มีเยอะ ตรงนี้กราฟเตี้ยๆก็แสดงว่าค่าบริเวณนี้มีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้จะถือว่าเป็นค่าผิดปกติจากข้อมูลส่วนใหญ่ ข้อมูลส่วนใหญ่ค่าอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ค่าผิดปกติตรงนี้เป็นค่าต่ำเมื่อเทียบกับด้านนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกบริเวณนี้ค่าบริเวณนี้ว่าเป็นค่าต่ำผิดปกติ เราดูตัวอย่างกรณีข้อมูลมีค่าผิดปกติไปเมื่อกี้ ค่าเฉลี่ยจะถูกดึงไปทางด้านค่าผิดปกติ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยจะค่อนมาทางนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ มันค่าโหมดอยู่นี่ มีนอยู่นี่แล้วนะคะ มีเดียนจะอยู่ไหน ระยะระระยะทางระหว่างมีนกับโหมดตรงจุดสีแดงตรงนี้นะคะ ให้เราแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สามนะคะ แล้วตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด B นะคะ เขาพบว่า โดยประมาณนะคะ ค่ามีเดียนจะห่างจากมีนเป็นระยะทางหนึ่งในสาม ของระยะระหว่างมีนกับโหมด เพราะฉะนั้นมีเดียนอยู่ A หรือ B A เพราะว่าจุด A เป็นจุดที่ห่างจากมีนหนึ่งในสาม ถ้าเป็นจุด B ห่างจากมีนสองในสามนะคะ มีเดียนจะห่างจากมีนเป็นระยะหนึ่งในสามของระยะระหว่างมีนกับโหมด เพราะฉะนั้นมีเดียนอยู่ที่ A นะคะ คราวนี้มาดูเบ้ขวามั่ง ตรงนี้ค่าอะไรคะ โหมด มีนจะต้องถูกดึงไปทางไหน ขวา ตรงนี้ ค่าข้อมูลส่วนใหญ่อยู่กันแถวนี้ ตรงนี้ก็คือมี ไม่กี่ค่าอยู่บริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นค่าผิดปกติจากข้อมูลส่วนใหญ่ แต่ค่าด้านนี้เทียบกับด้านนี้ใครสูงกว่า ขวาสูงกว่าใช่ไหมคะอันค่าตรงนี้ก็เป็นค่าสูงผิดปกติ มีนจะถูกดึงไปทางด้านค่าผิดปกติผ่านค่ามีนก็จะค่อนมาทางนี้นะคะ ทำนองเดียวกันนะคะระยะทางระหว่างมีนกับโหมดตรงนี้จุดสีแดงสองจุดนี้นะคะแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สาม เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เป็นจุด A นี่ให้เป็นจุด B มีเดียนอยู่ตรงไหนคะ จุด B นะคะ ห่างจากมีนเป็นระยะหนึ่งในสามตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นออกมาเป็นสมการได้นะคะ วิชาหนึ่ง สมมติว่า ออกข้อสอบยากนะคะ วิชาหนึ่งข้อสอบยากมากทีนี้เอาคะแนนของแต่ละคนเนี่ย มาสร้างฮิสโตแกรมปรับเป็นเส้นโค้งความถี่ คะแนนสอบวิชายากๆน่าจะเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา
ขวา
เบ้ซ้ายเบ้ขวาอ่ะเดี๋ยวจะลอง ลองใส่ข้อมูล ลองใส่ข้อมูลให้เรานะคะเผื่อจะเห็นภาพตรงนี้ศูนย์ตรงนี้สมมติเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบไปนะคะ คนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้แถวแถวห้าสิบใช่ไหม คนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้แถวแถวห้าสิบ อ่าตรงนี้เอาใหม่นะคะศูนย์ตรงนี้เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบตรงนี้คนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้แถวแถวสามสิบ มีไม่กี่คนทำคะแนนได้สูงสูง ตรงนี้ก็คือคนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้น้อยถูกไหมคนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้น้อย พันเบ้ซ้ายเบ้ขวาข้อสอบยากเบ้ขวา ตรงนี้คนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้เยอะนะคะตรงนี้คนส่วนใหญ่อันนี้ก็คือข้อสอบจะง่ายนะคะ อันเส้นโค้งความถี่นอกจากจะสมมาตรเบ้ซ้ายเบ้ขวาอาจจะเป็นรูปร่างอื่นๆก็ได้นะคะเดี๋ยวเราดูรูปร่างอื่นๆก็อาจจะเป็นรูปตัว U นะคะ รูปตัว J รูปตัว J กลับนะคะ ทีนี้พอเราเห็นเส้นโค้งความถี่ มันบอกอะไรเราเส้นโค้งความถี่จะทำให้เราเห็นรูปร่างข้อมูลเห็นรูปร่างข้อมูลยังไงคะ เส้นโค้งความถี่บอกอะไรเรา แกนนอนคือค่าข้อมูลใช่ไหมคะแกนตั้งคือความถี่ความถี่ก็คือจำนวนค่าข้อมูลเพราะฉะนั้นตรงไหนแท่งสูงหรือกราฟสูงก็คือค่าแถวนั้นมีจำนวนมากถูกไหมคะตรงไหนแท่งเตี้ยกราฟเตี้ยก็แสดงว่าค่าข้อมูลบริเวณนั้นมีจำนวนน้อยนะคะ อันรูปตัว J เป็นไงคะข้อมูลค่าต่ำๆมีจำนวน น้อยข้อมูลค่าสูงมีจำนวนมากขึ้น รูปตัว J กลับล่ะคะข้อมูลค่าต่ำมีจำนวนมากข้อมูลค่าสูงมีน้อยลงมีน้อยนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างข้อสอบจารย์ว่าดูช่วงบ่ายแล้วกันนะคะ งั้นช่วงบ่ายเรามาต่อการวัดการกระจายนะคะ เดี๋ยวสรุปตรงนี้นิดนึง สรุปตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เราจุดเราจดไปแล้วนะคะ แต่ว่า ตัวข้อมูลยังจดไปยังตัวข้อมูลตัวนี้ จดไปหน่อยจะได้เห็นภาพนะคะแล้วเราจะเจอข้อมูลสามรูปแบบไม่แจกแจงความถี่ก็คือมีแต่ค่าข้อมูลไม่มีความถี่ลักษณะนี้นะคะ งั้นเวลาหามีนทำไงคะค่าข้อมูลทั้งหมดบวกเข้าด้วยกันอันนี้มีสี่ค่าหารสี่มีเดียน ค่ากลางพอดีไม่มีก็เอาสองค่ากลางที่อยู่ร่วมกันบวกกันหารสองโหมดความถี่สูงสุดไม่มีค่าไหนความถี่สูงสุดโหมดก็ไม่มี ทีนี้ข้อมูลแจกแจงความถี่ก็แบ่งเป็น ungroup แล้วก็ group data งั้นแจกแจงความถี่เมื่อไหร่ก็มีความถี่ กำกับตัวค่าข้อมูลไม่จัดกลุ่มก็คือข้อมูลเป็นค่าเดียวงั้นเราลองเขียนตัวอย่างข้อมูลกำกับไปจะได้เห็นชัดนะคะถ้าเป็น group data ก็คือเป็นช่วงนะคะข้อมูลเป็นช่วง แล้วก็มีความถี่กำกับอันเวลาหาค่าเฉลี่ยกรณี ungroup data ก็เอาค่าข้อมูลคูณความถี่เลยใช่ไหมคะแล้วบวกลง บวกเข้าด้วยกันก็จะได้ sigma fx หาร sigma f หาค่าเฉลี่ยกรณี group data ก็คำนวณเหมือน ungroup เพียงแต่เราต้องหาค่าจุดกลางออกมาก่อนนะคะ การคำนวณมัธยฐานกรณีข้อมูลเป็น ungroup data